แกะอันนี้ออกอีก
คุณตั๊กหยิบออกมาเลยหยิบออกมาดูเลยไหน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 เรามาถึงต้นตำรับแล้ว
เนี่ย
นี่คุณตั๊กถือโชว์
เนี่ย เนี่ยใหญ่มากเห็นไหมแล้วมันพองใหญ่มากเนี่ย
ลอง นี่เขาทอดอะไรมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่พี่กำลังทำอยู่นี่คือแบบนี้
มันจะเหลืองเหลืองเหลืองมากเลยถ้าเหลืองทองมากเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวเข้าดูเครื่องกินรัฐบาลในยูทูบ
ค่ะ
นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรเกษมไม่ใช่ดิ
92/1
เพชรเกษม 92/1 สวัสดีครับคุณพี่มาลีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ เรามาเจอคุณพี่มาลีตามที่นัดหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวก่อนเกริ่นให้ FC ฟังก่อน คือ ผมก็
โรงพยาบาล
อ่านคอมเมนต์ นะ
ค่ะ
พญาไท
อ่านคอมเมนต์
ค่ะ
ในคลิปก็คุณพี่มาลีเนี่ยได้สูตรอยากจะเผยแพร่สูตรกระเพาะปลา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าของเราทำไม่เหมือนใคร
แล้วก็พี่มาลีบอกว่าให้โทรมาเบอร์นี้เบอร์นี้ผมเลยบอกว่าไม่ต้องโทรหรอกเดี๋ยวผมมาเลยเดี๋ยวผมมาหาคุณพี่มาลีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาถ่ายทำเพราะว่าคุณพี่มาลีอยากให้เป็นวิทยาทานใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวโทรมาแต่ละสายคุณพี่ก็พูด ทีละครั้งทีละครั้งเสียเวลาผมมาทำคลิปให้เลยดีกว่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็
นี่ครับ
แรกๆเนี่ยเราก็ต้องเปิดไฟ เปิดน้ำเปิดไฟอย่างเนี้ยลวกกระเพาะปลาให้นิ่มก่อน
ครับ เดี๋ยวก่อนก็
นะนิ่มแล้วเดี๋ยวเราพอนิ่มอย่างเนี้ย
นี่คือ ครับ
เนี่ยพอนิ่มอย่างเนี้ยเราก็จะไปล้าง ล้างด้วยเกลือ
ทีแรกมันมามันก็เป็นกรอบๆเลยใช่ไหมฮะ
มันเป็นกรอบๆแห้งๆเลยอย่างเนี้ยเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างเนี้ยแหละเพราะว่าเราซื้ออย่างดีมาถ้าคุณจะไปทำขายคุณก็ใช้อย่างเกรดไม่ดี
ครับ อันนี้เกรดดีเลยใช่ไหมครับ
อย่าง นี่เกรด A โลละต้องพันกว่า 1,200
โอ้
นะฮะเราก็ใช้ของดี ของดี
เอาครูตั๊กมา
อ่า
จับตะหลิวว่าพี่มาลี
อ่า
ให้ครูตั๊กเป็นลูกมือครูตั๊กมาลงมือมา
ไอเนี้ยมันใช้ได้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างละ
ครูตั๊กมา
เดี๋ยวจะไปล้างแล้วค่ะ
อันนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมฮะใช้ได้แล้วทำยังไงฮะเอาขึ้นเอาใส่อะไรอ่ะ
ค่ะ ใช้ได้แล้วเดี๋ยวจะไปล้าง
เอาขึ้นคุณพี่มาลีใช้เป็นเด็กเป็นเด็กคนงานคนหนึ่งเลยเนี่ยครูตั๊กเนี่ย
ถุงข้างในบ้านป่ะ
นี่
อย่างเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะล้างให้ดู
ตั๊กเอาขึ้น
จริงๆล้างแคนมีไอ้นี่ไหม
ครูตั๊กเปิดน้ำล้างเลย
เปิดน้ำล้างเลย แล้วก็อันนี้เราจะเอาโครงไก่
อืม
ต้มน้ำซุปใส่เกลือไป เราจะใส่เกลือใส่พริกไทยเม็ดตำพริกไทยเม็ดใส่ไป นะคะเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ ส่วนผสมมันใส่พริกไทยใส่เกลือเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วไปหน่อยก็ได้
ครับ
นะแล้วก็พยายามตักมันไล่มันมาออก
อื
พอได้ที่พักหนึ่ง
ม
เดี๋ยวเราจะใส่
ก็ นี่คือน้ำซุป
ค่ะเราจะใส่หอมใหญ่
อืม อืม
นะคะ
อ๋อนี่ช้อนมันนะช้อนมันออกช้อนมันออก
ช้อนมันออก เนี่ย
นี่คือ
เอาโครงไก่
คุณพี่มานี่กี่โครงผมกำลังนับอยู่นี่
12 ค่ะ
<laughs> นี่12เลยนะฮะอ๋อ
ค่ะเตาหม้อหนึ่งหม้อใหญ่
นี่คือ
อย่าใช้กระดูกหมูนะคะกระดูกหมูไม่อร่อย
ไก่อย่างเดียว
ค่ะนี่ลูกน้องกำลังตำพริกไทยเม็ด
อ่าครับ
เดี๋ยวจะเอาใส่
นี่ครับพริกไทยเม็ดปริมาณประมาณนี้
นะคะ 2ห่อเล็ก
สองห่อเล็ก
ใส่เกลือไป2ห่อแล้วเราก็ ครั้งนี้เรามาต้ม น่องที่ว่าเราจะใส่
อ๋อน่องที่จะ
แล้วต้มต่างหาก ค่ะ
อันนี้คือน่อง
มีไข่ มีน่อง นะคะ เดี๋ยว
นี่ไข่
เนี่ยเราเอาน่องใส่ไปแล้ว ครั้งนี้เราจะเอาปีกใส่เพราะน่องมันต้องใส่ก่อน น่องมันสุกยากเราก็จะเอาปีกใส่ทีนึง
อืม
นะ ใส่เกลือไปนิดนึง เนี่ยใส่เกลือไปนิดสักครึ่งห่อ
จ้ะ
นะ
อ่านี่ครับ
นะ
ลงเลย
สูตรมันใส่พริกไทยเม็ดลงไปเลยในนี้ คราวนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ สูตรเคล็ดลับมันก็คือหอมใหญ่ มันจะหวาน
อืม
บางคนเขาไม่เคยใส่เลยดูในคลิปเนี่ยไม่มีใส่เลย เขาไม่ใส่กัน
อืม
มันไม่เหมือนกัน เคล็ดลับคืออันนี้
ทำให้น้ำซุปหวาน
คือสูตรภัตตาคาร
อ่า
โรงแรม
มีหอมประมาณกี่หัวครับเนี่ย
เนี่ ยประมาณ1 โล
ประมาณ 1 กิโลอืมหอมใหญ่1กิโล
เราก็ใส่ไป นะเราก็ใส่ลงไปตุ๋นเรื่อยๆตุ๋นจนเปื่อย
อืม
จนไปเปื่อยพอเปื่อยเสร็จเรามากรองน้ำ เราใช้น้ำอย่างเดียวกรองน้ำขึ้นมา
ครับ
นะคะ แล้วก็อันนี้ ไข่นกกระทา และอันนี้ที่จะใส่ก็คือไก่น่องไก่กับปีกไก่นะคะ
อื
เราก็มาต้มแยก
ม
เราก็ใส่พริกไทยไปหน่อยนึง
อ่า อันนี้พริกไทยผงเลย
ใส่พริกไทยไปนิดนึง เดี๋ยวน้ำมันเนี้ยเราก็ไปเทใส่นู้นได้ นะคะซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึง
ครับ
ให้รสมันเข้าเนื้อไก่ น้ำมันหอยหน่อยนึง
อืม คือไก่จะได้อร่อยด้วยนะ
ฮะ
ปรุงเนื้อไก่จะได้อร่อย
ฮะเนื้อไก่มันเยอะนี่
อ๋อ
เนื้อไก่ออกมาเดี๋ยวมันจะอร่อยแล้วเราค่อยๆเดี๋ยวจะมาผัดเห็ด
อืม ครับ
ที่ใส่
แบบที่ใส่
เอ้ย แคนล้างกระเพาะปลาให้พี่เขาดูหน่อย ก่อน
นี่ล้างแล้วก็เอามาหั่น
แป้งมันจริงๆอ่ะใช้แป้งมันล้างมันจะง่าย
อ๋อ
คราวนี้แป้งมันหมดเดี๋ยวใช้เกลืออย่างเดียวเกลืออย่างเดียวก็ได้
คือ คือกระเพาะปลาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามาล้างล้างแล้วใส่ได้มันต้องมีกรรมวิธีใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องล้างนาน
อ๋อเอามาดูเทคนิคการล้าง
ต้องล้างนานมาก นะ
คือเสร็จแล้วเอามาต้มต้มอย่างที่เห็นตอนต้นนะฮะแล้วพอต้มได้ที่พอมันนิ่ม
เนี่ยลูกน้องจะเป็นคนล้าง ใช่ เนี่ย พี่มาดูดิ
อ่ะครูตั๊กมาดู
บีบมันออก
อ๋อพอต้มได้ที่ก็มาล้างบีบ
ใช่
คือต้องล้างบีบเอ
ค่ะบีบเอามันออกไล่มันออก
ามันไล่มันออกเอาใช้เกลือล้างด้วย
ฮะ ฮะ เนี่ยค่อยๆล้างเยอะล้างหลายเที่ยวล้างหลายเที่ยวมาก
อืมมีหน้าพี่มารีถึงได้ทำรอไว้ก่อนนะเนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
มันทำลำบาก
ใช่
พี่ถ้าเราทำจำนวนเยอะๆเราแยกเป็นอย่างๆแล้วเราค่อยมาตักเนี่ย
ใช่ ครับ
มันจะสบายกว่า
อ่า
ถ้าเรา มันทำสำเร็จแล้วแล้วเทรวมกันเนี่ยตักเราต้องมาหาไก่หนึ่งชิ้นไข่กี่ใบอะไรอย่างเงี้ยคนไฟแตกอีก
ใช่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  ฮะ <laughs> เออนี่แสดงว่าก็ต้องน้ำไม่ได้เปิดไฟแรงใช่ไหมฮะ
ไม่เปิดไฟแรง
ใช่
เดี๋ยวแรงอีกนิดก็ได้
ผมสังเกตเห็นว่า พี่มาลีไม่ได้เปิดแบบให้มันเดือดเป็น เดือดมากๆอ่ะไอ้นี่ก็เหมือนกับ ลุมๆให้มันค่อยๆเดือดใช่ไหมฮะน้ำมันก็ใสดีก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มสีสันเนาะ
ไก่มันจะได้ดำ
เพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสันหน่อย เดี๋ยวนี้หนึ่ง
อืม อ่าโอ้ล้างล้างบีบล้างบีบอยู่แล้วก็ตัดออกใช่ไหมฮะ
ใช่ นานมากแล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องตัดให้ดู
อืม ไม่งั้นมันจะเหม็นหรือเปล่าใช่ไหมฮะมันจะเหม็น
มันไม่สะอาดเราจะทำสะอาดมาก
ครับ อืมพี่มาลีต่างกันยังไงฮะสองถุงนี้พี่ครับ
อันเนี้ย โลละ1,200มันเป็นตัวกระเพาะแท้ๆหาที่เราทำอยู่แต่อันเนี้ยเขาเลือกเขาไม่เชิงเขาไม่ใช่กระเพาะปลานะหลอดลมอ่ะ
ที่เราทำอยู่ ที่เราทำอยู่เนี่ยนะฮะเออ อืม
หลอดลมปลาหรือไงอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ถ้าตัวกระเพาะมันจะอย่างนี้
ไอ้นี่1,200
เอออย่างนี้แพงๆก็มีนะ
แล้วอันนี้
แต่ทำง่ายกว่า
ครูตั๊กแกะดูได้ไหมครูตั๊กล
ได้
องแกะดูแกะดู
มันทำง่ายกว่า
ไอ
เดี๋ยว
อันนี้โลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้โลละ 760
700
อันนี้โลละเท่าไหร่นะ
อันนี้ 1,200
1,200 ครูตั๊กลองแกะออกมาให้ FC เห็นชัดๆอืม
ดึงนี่เลยฮะ ฮะ แต่ถ้าทำขายอ่ะ
ทำไมมันดูใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ จนเนี่ย
เจ้าปลา
เห็นไหม
ใหญ่มาก
ไปแกะอันนี้ออกอีก
ครูตั๊กหยิบออกมาเลยหยิบออกมาดูเลยไหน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 เรามาถึงต้นตำรับแล้ว
เนี่ย
นี่ครูตั๊กถือโชว์
ใหญ่มากเห็นไหมแล้วมันพองใหญ่มากเนี่ย
ลอง นี่เขาทอดอะไรมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่พี่กำลังทำอยู่นี่คือแบบนี้
มันจะเหลืองเหลืองเหลืองมากเลยถ้าเหลืองทองมากเนี่ย
อืมกระเพาะปลาสีทองสวย
มันจะสวย ถ้าออกขาวๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
และอย่างนี้พี่บอกหลอดลมมันมั้งไม่ใช่กระเพาะปลา
บางคนเขาเรียกหลอดลมนะคนขายอ่ะ
แต่ เอ่อ
แล้วส่วนมากเวียดนามมันจะเป่าเป็นหลอด เราก็ไม่กล้าซื้อแต่ว่าไอ้ที่หลอดเล็กๆเล็กๆที่ว่าแม่ค้าขายตามตลาดเนี่ย
อืม ครับ
อันนั้นน่ะก็เขาจากเวียดนาม เขาจะเป่าเสร็จแล้วเขาก็จะมาขายโลนึง300-400เอง
อืม
แล้วมันทำอ่ะได้หม้อใหญ่ก็กำไรเยอะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราทำกินเองอ่ะเราต้องใช้แบบนี้
แต่ผมเห็นส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นเนี่ยคุ้นเคยกับหน้าตาอย่างเงี้ย
เอออย่างนี้ใช่อย่างนี้อย่างแพงก็มี
เออแต่คุณงั้นต่อไปเนี่ย อืม
ถ้าอย่างแพงเนี่ยจะของแท้อย่างแพงนี่โลละ1,400ขึ้น
อ่า
1,400ขึ้นแต่ถ้าอย่างเนี้ยถ้าปลาเกรดดีมากโลหนึ่ง2,800
แต่มันสีสวยอะสีทองจริงๆเลยอะ
เออสีทอง
ครับนี่พอเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะเดี๋ยวน้องตัด
ค่ะดีเสร็จแล้วก็ตัด
อ่ะ
ตัด
เป็นดำๆก็ตัดทิ้งไป
ก็จะตัด
ดำๆนี่ก็เอาทิ้งไป
ค่ะ
นะฮะอืม
แค่เดี๋ยวผัดเผ็ด พี่ดีก็หม้อนึงอ่ะ
ทำน้อยไม่ได้ทำจริงก็ต้องทำเยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ผม
โอ้ยเสียเวลาพี่
อ๋อผมยังเกรงใจบอกโอ้โห
เหมือนทำขายเลยไม่เป็นไร
ทำซะเยอะแยะเลย
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็สั่งหม้อหนึ่ง 500
เอ อ
เออ หม้อใส่หม้อเล็กๆไปอ่ะหม้อละ 500ถ้าเราตักกระถุง50
เออ
บาทได้ชามเบละเทะเราทำเองกินไปเถอะ
อืม แสดงว่าเป็นที่เรื่องลือถ้าพูดถึงกระเพาะปลาใครๆก็
เออ เออ
ทั้งที่ไม่ได้เปิดร้านขาย
ใช่แล้วช่วงนี้กินเจเราก็ไม่ถามใคร
ผมเชื่อ เออ ผมเชื่อแล้วล่ะว่าต้องอร่อยแน่เลยไม่ได้เปิดร้านขายแต่ว่ามีคนมาขอให้ทำบ่อย
ค่ะ ไม่ขาย ส่วนมากทำบุญค่ะ
<laughs> ใช่ทำบุญเราก็ต้อง
ทำบุญไหว้บ้างทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ใครทานก็จะได้
อ่า
มีจะได้เรื่องลือว่ามันอร่อยตั้งใจทำ
ไปวัดไปกฐินอย่างเงี้ยไปกฐินเดี๋ยวเราจะทำแกงเจ
อืม
แกงเจของเราไม่เหมือนใครท้องตลาดไม่ทำแบบเรา เพราะว่าแกงเจเราใส่ เฉพาะวัตถุดิบเนี่ย7 อย่าง
อืม
ทั้งมะเขือด้วย8 อย่าง หนึ่งหม้อไม่มีแค่ทำขายไม่ได้ทำขายเจ๊งแค่เดี๋ยวทำกระเพาะปลาเสร็จแล้วค่อยทำแกงเจ
อยู่ดูแกงเจต่อได้ไหม
ได้
เนี่ยเดี๋ยวดูแกงเจต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ไหน
เขาทำมากันไม่เหมือนเรา
ๆใช่ไอ้ไม่เหมือนนี่แหละผมยิ่งอยากรู้
ฮะ
งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปต่อไปนะครับแกงเจจะหน้าตาเป็นไง
แกงเจ
เดี๋ยว แต่หอมเลยนะหอมเลยนะเนี่ยหอมเลย
ฮะ ใช่ป่ะ
ใช่หอม
เออ
หอมมาก
เคล็ดลับ
พี่มาลีบอกว่าเห็ดหอมใช่ไหมฮะจะใส่บางคนเขาก็เทใส่
เทใส่ในกระเพาะปลาไปเลย
ไม่อร่อย
เออไม่อร่อย
ต้องผัดก่อน
ต้องผัด
อ่า
ปรุงรสก่อน
เดี๋ยวมือขวาพี่มาลีผัด
ตรงไหนดูสิเออต้อง ผัดให้เหลืองให้หอม ใส่ลงไปอีกนิดใช่ป่ะ ที่ของหนูว่าจะไม่ใส่ชูรสเลย
อืม
แต่อร่อย
แน่นอนอยู่แล้วครับถึงเครื่อง ถึงเครื่อง
ของเราไม่ใส่ชูรส
คือถ้าถึงเครื่องอะผมว่าอร่อยหมดแหละ
ต้องผัดนานนะผัดให้มันเหลืองแล้วค่อยใส่
อื ม
ปรุงรส
ก็เหลืองประมาณนี้เลยใช่ไหม
เออ
เริ่มปรุงซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊ว พอแล้ว พอดี
อืม
พอดีน้ำมันหอยมัน
นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยตักออกมาใส่
แยกใส่หม้อไว้ประมาณ3 ชั่วโมงตั้งแต่คือผมมาเนี่ย พี่เขาก็ตั้งหม้อแล้วไก่ลงไปแล้ว3 ชั่วโมงนะฮะสรุปนี่น้อง
จริงๆอ่ะมันต้องเละกว่านี้ตอนนี้มันใช้ได้แล้วนะ
อ๋อ อันนี้กรองเอา โครงไก่ออก
หอมไหมพี่
หอมมาก หอม
<laughs> ขนาดน้ำซุปยังหอมเลย
ใช่พี่มาลีเขาทำสะอาดสะอ้านฮะ อืมคือต้องกรองเหลือแต่น้ำเลยเนาะ
เอา ที่ตักไปยังเอามาแล้ว เขาจะไม่ทำเหมือนเราเขาจะโยนใส่เลย ปลาเหนียว
อืม เต็มหม้อเลยนี่แล้วเดี๋ยวเราได้หม้อใหญ่
เรื่องหม้อไหม
นี่
เออเนี่ย
นี่หม้อเบอร์อะไร40
40เท่าไหร่45 ไหม
นี่หม้อเบอร์45ฮะนี่ครับ
เราจะใส่กระเพาะปลาไปละ
อ่าครับ
นี่เรียบร้อยละ
อืมกระเพาะปลาสีสวยมากเลย
สีเหลืองทอง
ของดีเนาะ วันนี้ มีบุญได้กินกระเพาะปลาราคาโลละเป็นพัน
เหลืองทอง
อืม
แล้วมันนิ่มเร็วด้วยนะพี่
อืม
ใส่
ใช่ รากผักชีครับ มาดูกัน
รากผักชี
รากผักชีลงไปแล้ว
พริกไทย
เอ๊ะผมถามไปยังใช้กระเพาะปลาประมาณเท่าไหร่ในหม้อเนี้ยฮะ
ฮะ
กระเพาะปลาประมาณกี่ 1 โล1
1 โลค่ะ
โล
1 โล เนี่ยพริกไทยเราใช้ตามมือด้วยนะเห็นไหมพี่
อ่าใช้ของดีล่ะ
พริกไทยเม็ดเราไอ้นี่แล้วอ่ะอยู่ในน้ำแล้วเราก็ต้องใส่อีก จะใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำไปหน่อย เพิ่มสี
อ่า สีสัน
เพิ่มสีสัน พอนะ
สีสวยเลย
เนี่ย สีสันกระเพาะปลา หนูจะใส่น้ำตาลปี๊บพี่
ครับใช้น้ำตาลปี๊บ
บางคนก็ใส่น้ำตาลทราย ของหนูจะใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อย
นี่ก็ประมาณไม่ถึงครึ่งโลนะนิดนึง
นิดนึง ไม่ใช่ขยับมือนึงเอง
ประมาณ
ซีอิ๊ว เนี่ย ใส่ซีอิ๊วตามมือ ใส่เกลือ2ห่อแล้วนะ
ซีอิ๊วขาว
ไม่ได้ซีอิ๊วน้ำมันหอย พี่หนูจะมีเหล้าตัวนี้
นี่
ของเพื่อนหนูเขาทำ
น้ำมันหอย
แล้วเขาจะให้เรา
เหล้าอะไรอะฮะ
เหล้า
เหล้าเฮลบูบอย
แม่ก็ใส่ขวดเฮบูบอย เหล้าตัวเนี้ย
เหล้าจีน สไตล์ว่าเหล้า
ดีกว่าเหล้าจีนอีกเป็นเหล้าของไทยเนี่ยเขามีสูตรทำ
มัน
เราก็จะใส่ลงไป
คือไม่ได้ว่าเหล้ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่เป็นสูตรผสมมา
ไม่ เขาทำเขาสูตรผสมครัวเจ๊งอเขาซื้อสูตรไป50,000นะแม่เขาขาย
อ้าวแล้วจะรู้ได้ไงมันเป็นเหล้าอะไรแบบไหนอะ คือถ้าแม่นั่นก็คือเหล้าจีนอ่ะพูดง่ายๆถ้าจริงสูตร
แต่ถ้าคนทั่วไปก็จะใส่เหล้าสีคือเหล้าหงทองเหล้า
อ้าวเหรอ
พวกเหล้าสีอ่ะ ง่ายๆถ้าหาไม่มีนะบางคนก็ใส่เหล้าจีน
ก็เหล้าจีนนั่นแหละ
แต่ของหัวเหล้าเนี่ยชั้นหนึ่ง
มันเป็นยังไง
เหล้าตัวเนี้ย
ก็คือหมายถึงว่าเขา
เขาหมักหลายเดือนนะ
นั่น คือเป็นเหล้า
สูตรเฉพาะของเขาเหรอ
สูตรเฉพาะของเขา
สูตรเฉพาะของเขาคือหมักเอง
ใช่
ไม่ใช่ว่าไปเอาเหล้านู้นเหล้านี้มาผสมกัน
ไม่
ไม่ใช่อย่างเช่นไม่ใช่เอาไอ้นู่นนี่แต่ว่าเป็นการหมักเอง
ใช่
ไม่บอกสูตร
เขาไม่บอกสูตรเขาขายสูตรให้ครัวเจ๊ง้อไป50,000
คือพูดง่ายเป็นเหล้าหมัก
แล้วก็นี่เขาก็ทำใช้เอง
อืม
เขาจะให้เราทีละขวดเขารู้ว่าเราไปทำบุญ
คือแต่ว่าเป็นเหล้าปรุงอาหาร นะหมักปรุงอาหาร
เอ
บอกว่า
ของเราไม่ใช่เชฟ
แต่ยิ่งกว่าเชฟอ่ะทำแบบประเภท
ไม่ใช่เชฟเนี่ย
ทำจนคนเขามาร้องขอถึงบ้านให้ทำอ่ะ
เออใช่ โอ้ยวันนั้นทำ สี่หม้อสี่หม้ออย่างเงี้ย
อืม
ไปงาน
คือ
นี้เนี่ย
คือเล่าให้เพื่อนฟังนะผมมาครั้งแรกผมมาเห็นครัว
สี่หม้อ อืม
มาเห็นครัวพี่มาลีมาเห็นเนี่ยอุปกรณ์ครัวของพี่มาลีเนี่ย ผมนึกว่าพี่ขายภัตตาคารไหนเนี่ยเป็นครัวของภัตตาคารแล้วห้องอาหารอยู่ตรงไหนบอกไม่ใช่
เออ
ฉันเอาไว้ทำงานบุญ
งานบุญ ส่วนมากก็จะทำงาน
แต่ว่าอุปกรณ์ในบ้านนี่เหมือนภัตตาคารใหญ่
โอ้เมื่อก่อนเยอะกว่านี้หนูให้เข้าไปตั้งเยอะแล้วเราแก่แล้วเราทำไม่ไหว
ๆอืม
เนี่ยหนูจะทำแยกนะพี่ ทำแยก
อ๋อ น้ำที่ปรุงเมื่อกี้ก็ใส่ลงไปด้วย
เนี่ยทำแยกไก่ก็ทำแยก เนี่ยพี่เนี่ยเราจะทำแยก ใส่เดี๋ยวไม่ต้องมานั่งงม หม้อใหญ่ๆแล้วไม่ต้องมานั่งงม
อืม
เนี่ยอย่างเนี้ย่ชิ้นหนึ่งไข่สองใบนี่หน่อยหนึ่ง
ใช แล้วก็ใส่ในจานไป
อ่า อ่าฮะ
เราไม่ได้
แล้วไอ้นี่เราตีแป้งเฉพาะเนี่ยตีแป้งมันง่าย
ใช่ นี่ก็ นี่ครับแป้งมันฮ่องกง
อืม มันจะไม่ค่อยคืนตัว มันมีเหรียญบาทอยู่ในนี้แล้ว
แล้วเดี๋ยวยังมีขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง คือตอนตีแป้ง
ต้องไฟเดือด
พี่มาลีบอกต้องเดือดเดือดจัดๆใช่ไหมฮะ
ๆอย่าเดือดแรงๆอย่างนี้เนี่ยให้ตี ตีตีไอ้นี่ ตีใส่แป้ง เนี่ยให้มันเข้าเนื้อก่อน
พี่มาลี ชิมแล้วก็ขาดแล้วก็เติมใช่ไหมฮะ
อืม
โอ้ขาดซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ใส่ขวด
น้ำมันหอยอะไรฮะ
อืม
เริ่มดูเข้มข้นขึ้น
ฮะ
ดูเข้มข้น
อืม ต้องสักพักหนึ่ง
จ้ะ <laughs> พี่มาลีบอกหม้อใหญ่ตียากครับเดี๋ยวแบ่งไป
มีแป้งยาก เอาหม้อสัก30 ฝาเนี่ยตีง่ายว่ะ
เพราะว่าตีแป้งในขั้นตอนสำคัญ
อืม
อร่อยไม่อร่อยตรงนี้แหละ แป้ง
อืม
แป้งฮ่องกง
แป้งฮ่องกง ละลายแป้ง ไม่ได้ค่อยกิน แป้ง เนี่ย ค่อยๆตี อ่ะ ค่อยๆใส่ เหมือนเนี่ยทำราดหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าตีเลยเหนียวนะเราไปค้างก็ยังง่ายแล้วแค่เราไปใส่ซุปใส่อะไรอีกหน่อยใส่ซุปใส่น้ำอีกหน่อยไม่ง่ายแก้ง่าย แต่ถ้าไม่เหนียวนะ มันจะเป็นน้ำ
อืม อันนี้ต้องความชำนาญล้วนๆนะต้องดูว่าขนาดไหนถึงพอ
อืม <laughs> ก็ไม่เป๊ะนะพี่ ขออีกนิดพอแล้ว
อืม
นะ
บอกพี่มาลีบอกไม่ต้องทำเยอะพี่มาลีบอกว่า ทำน้อยไม่เป็น
<laughs> เพื่อนจะสั่งเนี่ยอย่างเนี้ยหม้อหนึ่งอย่างเนี้ย
<laughs> อ๋อ อ๋อพอใครรู้ว่าทำก็
เออสั่ง
เพราะอยากทานกันอยู่แล้ว
หลายคนเผื่อน้องด้วยน้องก็อยู่ในหมู่บ้านเนี้ย
อืม เรียกว่าเป็นที่เลื่องลือแหละ พอพี่มาลีทำรู้ว่าทำขึ้นมาแล้วก็
เออว่าทำแกงเขียวหวานทำอะไรอย่างเนี้ย เขาจะสั่งกัน
เออ
เนี่ยเสร็จแล้ว
เนี่ยความข้นก็ประมาณนี้
เนี่ยให้แป้งมันนี่ก่อน
ครับ นี่เดี๋ยวเราก็จัดจานได้ใช่ไหมฮะ
หรือว่าน่า ค่ะเดี๋ยวหนูจะตักใส่จานให้
จัดจาน แล้วก็นี่ครับนี่
ใส่ถ้วยใส่จานใส่เครื่อง
ที่พี่มาลีบอกว่าทำแยก ทำแยกก็เนี่ยเดี๋ยวมีเห็ดหอมที่ผัดไว้ปรุงรสไว้
อ่า
ไก่นี่ก็ปรุงรสไว้
อ่า
แล้วมีไข่นกกระทาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับมาดูตอนไปชิมกันได้แล้ว
แทน
ตอนนี้อย่างที่ผมเคยถามเกิดใครบอกว่าใส่หน่อไม้ใส่แล้วก็เอามาใส่เอาใช่ไหม
เออ ฮะ ได้ก็มาเนี่ยแยกหน่อไม้เลือดอย่างเงี้ย
แยกไป อ่าใช่
เออก็ใส่ไป
บางคนมีเครื่องในไก่ด้วยซ้ำ
เออก็เนี่ยมาวางไว้แล้วก็แยก
ก็แยกออกมาใช่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเลือกนั่งคนไปคนมา
ใช่ อู้ คนเอาไอ้นี่กี่ชิ้นเอานี่กี่ชิ้นเลือกยากไข่ เห็ด ไอ้คนนี้เนี่ย แต่คนอื่นที่เขาขายเขาจะไม่ให้กระเพาะปลาเยอะนะ จะเป็นน้ำเยอะ
อืม
จะเป็นน้ำเยอะกว่า
ใช่ ไม่งั้นก็ต้องกะตักของแพงก็ต้องให้ได้กำไรอะเนาะตักให้ได้กำไร
อืมใช่ ใช่ ใช่ อ่าน่อง
อืม
เนี่ยจะตักอย่างนี้ง่ายเนี่ยเราล้างแล้วก็ไปต้ม ต้มให้เดือด
นี่เรียบร้อย
ตรงนี้ช่วยหนึ่งเนี่ย
แต่ไม่ปรุงนะคุณตักไม่ปรุง
จะใส่พริกไทยไหม
ใส่
ตักไม่กินอย่างนี้เลย
ชิมดูครับนี่พี่มาลี <laughs> เสร็จเรียบร้อย
ใส่พริก
<laughs> บอกว่าทำเองไม่ขี้เกียจกิน <laughs> เบื่อ
ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินเนาะส่วนมากเป็นกันนะอย่างนี้นะคนทำกับข้าวพอทำแล้วไม่อยากกินของตัวเองมันอิ่มตอนทำ อ่ะมา ครูตั๊กชิมบอกรสชาติ เพื่อนๆหน่อย
ไป
อืม
อืมอืม
ใหม่ๆสดๆ
อร่อย
กระเพาะปลาโลละเป็นพันนะ
นัวไม่ต้องปรุงเลยใช่ป่ะ
ส่วนมากหนูทำไม่ค่อยปรุงเท่าไหร่
ไม่ต้องปรุง
นะครับ
ถ้าคนชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวก็จะใส่ถ้าคน
จ้า นะ
ใช
ไม่ชอบเนี่ยจะกินอย่างนี้เลยจะพอดีเลยอ่ะ
่ ใช่ ใช
แล้วล่องกินเห็ดดิเห็ดหนูอร่อยลองกินเห็ดเนี่ยหนูปรุงรสเห็ด
จ้า
เห็ดถ้า ไปใส่ลงไปแล้วมันจะไม่อร่อย
อืม อืม
มันจะไม่นี่
ต้องใส่ต่างหาก
หนูจะผัดแล้วปรุงรส
อืมใช่
อืม
นัวแล้ว
จริงไหม
ถ้าคนไม่ชอบทานเปรี้ยวเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปใส่
ไม่ต้องใส่แต่ผมเดี๋ยวผมขอ
อืม
ให้พัดลมหนีก่อน
จ้า
นะ
<laughs> เดี๋ยว
อืม
นี่ผมชอบพริกไทย
อืม
วีโรใส่พริกไทยหน่อย
ใส่แล้ว
ได้แล้วเนาะ
อืม
แล้วผมต้องมีพริก
เจ๊กโถเอาไหม
อืมอืม
ดีเหมือนกันฮะมันหอมดี
เออแต่หนูไม่ใส่เจ๊กโถนะบางคนจะใส่
นะฮะ ผมแล้วแต่มีก็ใส่แต่ว่ามีน้ำส้มละโอเคละ
เออ เออ
ถ้าไม่มีน้ำส้มก็ใส่ชิโช
เออ
เพราะมันออกเปรี้ยวๆหน่อย
อืม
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 อร่อยไหมจ๊ะ
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
อะไรไหมอืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อะไรไหมอะไรไหมนะอะไรไหม
อร่อยครับ
อะไรไหมอะไรครับบ้า
อืม
<laughs>
บอ อืม
อืม
ไก่
ฮะทำไมไม่ค่อยกินเหรอกินแต่น้ำเหรอ
อืม
ครับ
กินไก่ค่ะ กินอยู่ค่ะทานไก่อยู่
อ่า
อืม
เอาชามใหญ่มาแบ่งไหม
อืม
พอละค่ะแค่นี้
นี่ครับอร่อยมาก
เป็นไง
อืม กระเพาะปลาของดีมันเป็นอย่างนี้เอง เนาะ อร่อย กินโดยเฉพาะเห็ด เพราะเห็ดของ พี่มาลีนี่ปรุงรสด้วยนะผัดก่อน
ผัดแล้วก็ปรุงรส
อ๋ออร่อย
แล้วมันจะกรุบกรุบอร่อยนะพี่ บางคนเขาไม่เขาหั่นบางๆแล้วก็ทิ้งลงไปเลย แล้วมันจะนิ่มๆเป็นไหม
อืมอร่อย
แต่ที่สุดที่ก็ขายกันทางนู้นน่ะ ของเราไม่ เป็นอย่างนี้
อร่อยกว่าที่เคยทานมา
นะ
อร่อยกว่าที่เคยทานมา
เพราะว่ากระเพาะปลานี่ของแท้ไง
อ๋อพี่ก็เคยทำอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ที่เคยทานมา
ที่ เคยทานมา
อ๋อ ที่เคยทานมาเป็นไงมัน
มันไม่ใช่รสนี้
ไม่ใช่รสนี้
อืม อร่อย เพียวโดกินไม่พูดเลยมั้ยเนี่ยสด
ฮะ
เพียวโด อืม
ที่ใน YouTube สอนอ่ะ ไม่เหมือนกัน
อืม
คนไร้นี่เลย
คนละสูตร
การทำไม่เหมือนกันหมดเลย
ก็ อืม งั้นก็ ขอบพระคุณพี่มาลีมากครับที่กรุณาให้เป็นวิทยาทาน
ค่ะ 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 ค่ะ
เผื่อ FC คนไหนจะไปทำขายจะไปทำเป็นทำบุญทำอะไรนะฮะทำหม้อใหญ่ๆแบบนี้
ค่ะ เออเอาไปทำได้
นะครับ แต่เดี๋ยวพี่มาลีกำลังจะทำแกงเจนะเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไป
แกงเจ นะคะไปเตรียมเครื่อง
นะครับงั้นเดี๋ยว
ล้าง ต้องเอาเกลือล้างขยำขยำล้างล้างหลายเที่ยว
ครับ
ทุกอย่าง
ไป เดี๋ยวไปดู
แล้วจะสะอาด
แกงเจพี่มาลีอีกทีนึงครับ
สอนจะ
เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดสวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับพี่มาลี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ